สวัสดีครับ ปากทางที่เห็นนี่ก็คือเป็นปากทางเข้าคลองสิบเอ็ด จะมีป้ายคูโบต้าอยู่นะครับหน้าหน้าปากทางเข้า ถนนเส้นนี้จะเป็นถนนลำลูกกานะครับ แล้วก็ ถนนที่เลี้ยวเข้าทางเซเว่นเนี่ยก็จะเป็น ถนนลำลูกกาคลองสิบเอ็ด ด้านหน้าก็จะมีคูโบต้านะครับ เป็นศูนย์คูโบต้าแล้วก็เซเว่นนะครับวันนี้ก็จะพามาดูที่ดินหนึ่งแปลงนะครับอยู่ที่ลำลูกกาคลองสิบเอ็ด นะครับ ตำบลบึงทองหลางนะครับ ถนนสองฝั่งเส้น ลำลูกกานะครับถนนเส้นนี้จะจะมีเลขถนนคือสามศูนย์ศูนย์เก้านะครับ สองข้างทางฟากถนนเนี่ยก็จะมีโรงงานขึ้นเยอะแล้วนะครับก็จะเป็นทั้งมีทั้งเหมือนเป็นโฮมออฟฟิศนะครับแล้วก็จะเป็นโรงงาน น่าจะเป็นโรงงานที่ประกอบ เป็นบ้านประกอบนะครับของ หมู่บ้านเจ้าดังอยู่สองอยู่สองบริษัทนะครับวันนี้จะพามาดูที่ดินหนึ่งแปลง ถนนที่เราเห็นนี่ก็คือจะจะเป็นถนนอ่าสามศูนย์ศูนย์เก้านะครับอ่าเป็นถนนอ่า คลองสิบเอ็ด อ่าด้านหน้าที่เราเห็นก็จะไปอ่า รังสิตนครนายกนะครับฝั่งคลองสิบเอ็ด นะครับส่วนด้านขวาก็จะเป็นอ่าลำลูกกานะครับอ่าถนนทางเข้าที่ดินก็จะเป็นถนนหินคุกกว้างประมาณแปดเมตรนะครับก็มีน้ำมีไฟพร้อมไฟฟ้าก็เป็นไฟฟ้าสามเฟสนะครับ ที่ดินแปลงเนี้ย โดยสภาพของที่ดินเนี่ยจะเป็นที่ดินที่เขาถมมาแล้วประมาณยี่สิบกว่าปีนะครับ อันนี้พอปรับพื้นที่ไปมันก็จะมีทรุดบ้างด้วยกาลเวลาของ หน้าดินจะเป็นดินเหนียวนะครับ ก็มาถมเพิ่มบางส่วนเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าโดยสภาพของพื้นดินโซนโซนเนี้ยลำลูกกาเนี่ยทางคลองสิบเอ็ดเนี่ยมันก็จะเป็นท้องนาเดิมนะครับอันนี้คือเขาถมไว้แล้วนะครับบรรยากาศด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นวิวของทุ่งนาเพราะว่า ข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นนาข้าวยาวทั้งเส้นเลยน่าจะเป็น ห้าสิบไร่ร้อยไร่อะฮะก็ด้านด้านหลังก็จะเป็นบรรยากาศวิวทุ่งนา นะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยอยู่ตำบลบึงทองหลางนะครับอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ โดยสภาพของรอบๆเนี่ยตอนนี้เริ่ม เป็นโรงงานครับเป็นโรงงานเป็นโฮมออฟฟิศโรงงานขึ้นเยอะมากนะครับ แล้วก็ บริเวณรอบๆของแปลงที่ดินเนี่ยก็จะมีทั้งบริษัทนะครับมีทั้งโกดัง ฝั่งตรงข้ามนี่ก็จะเป็นโกดังนะครับเป็นโกดัง โกดังเกี่ยวกับยางรถยนต์นะครับแล้วก็เป็นบ้านของเจ้าของบ้านในตัวด้วยทั้งสองฝั่งเนี่ยมีเพื่อนบ้านเยอะนะครับจะมีเพื่อนบ้านทั้งด้านหน้าและด้านในแล้วก็ที่ดินแปลงเนี้ย เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงด้านหลังจะเป็นวิวของนาข้าวนะครับ ก็จะมีเพื่อนบ้านทางด้านซ้ายด้านขวา นี่ก็จะเป็นบรรยากาศมุมกว้างของแปลงที่ดินนะครับถนนเป็นหินคุกนะครับกว้างประมาณแปดเมตร น้ำไฟพร้อมไฟฟ้าเป็นไฟฟ้าสามเฟสนะครับไฟฟ้าสามเฟสคือดียังไงก็คือสมมติถ้าท่านมีรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าจะชาร์จได้ก็คือจะต้องอ่าเป็นไฟฟ้าสามเฟสนะครับ เนื้อที่เจ็ดสิบตารางวานะครับ ที่ดินถมแล้วก็ มาถมบ้างบางส่วนนิดหน่อยนะครับถมเพิ่ม การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับ จากถนนสามศูนย์ศูนย์เก้าเนี่ยครับ จากที่ดินแปลงเนี่ยนะครับไป เลี้ยวซ้ายจะไปรังสิตนครนายกประมาณห้ากิโลนะครับ เลี้ยวขวา ไปลำลูกกาจะเข้าทางกรุงเทพนิมิตรใหม่ นะฮะไปถึงถนนลำลูกกาก็ประมาณเจ็ดกิโล ด้านหน้าของแปลงที่ดินหันไปทางทิศเหนือนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นทิศใต้ สนใจนัดดูที่ดินหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สาม ครับสวัสดีครับ